สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก เกิดผลแบบนี้เมื่อปลูกว่านงาช้างในบ้านค่ะ ว่านงาช้างจัดเป็นว่านมหานิยม ปลูกประดับต้นและดอก ปลูกในกระถางตั้งหน้าบ้าน ร้านค้า แปลงจัดสวน เชื่อกันว่าเสริมสิริมงคลช่วยทำมาค้าขาย ร่ำรวย ว่านงาช้างลำต้นใต้ดิน ไม่มีใบ เป็นไม้ล้มลุก ลำต้นสีเขียวโผล่จากดิน ลักษณะเหมือนงาช้าง ออกดอกเป็นช่อ มีกลิ่นหอม จัดเป็นไม้มงคล มีหลากหลายสายพันธุ์ มีสรรพคุณด้านยาสมุนไพร ในประเทศไทยไม่หวือหวาเท่าที่ควร ส่วนต่างประเทศโดยเฉพาะในแถบยุโรป นิยมมากว่า 20 ปีแล้ว ทางสมุนไพรมีความเชื่อว่า น้ำของว่านงาช้างเป็นยาบำรุงเลือด รักษาริดสีดวง ช่วยการอยู่ไฟหลังคลอดบุตร และเป็นยาขับปัสสาวะ และว่านงาช้างยังเป็นไม้ฟอกอากาศ สามารถผลิตก๊าซออกซิเจน และคายปริมาณก๊าซออกซิเจนออกมาในปริมาณมาก สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในตัว ตลาดต่างประเทศจึงต้องการมาก นิยมปลูกวางไว้ในบ้าน คอนโดมิเนียม หรือหน้าบ้านร้านค้า หรือตามต้องการค่ะ ว่านชนิดนี้ปลูกแล้วดูแลรักษาง่าย ไม่ค่อยชอบน้ำ นิยมวางไว้ในห้องนอน ห้องทำงาน หรือภายในอาคาร ไม่ค่อยชอบแสงแดด และก็ไม่ชอบน้ำขัง วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆ ทำได้2วิธี วิธีหนึ่งก็คือ 1 แยกหน่อ และวิธีที่2ก็คือการปักชำ โดยเลือกลำต้นที่แข็งแรง ตัดเป็นท่อน ใช้ปูนแดงทาตรงแผลกันเน่าด้วยนะคะ ปักชำในกระถางได้เลย หากอยากได้ไม้มงคล ต้นไม้ดูดอากาศไว้สร้างบรรยากาศที่ดีภายในบ้าน ว่านมหานิยมชนิดนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะเลี้ยงก็ง่าย ราคาก็ไม่แพง แถมเขาไม่ชอบน้ำดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่ยายนำมาฝากวันนี้ ก่อนจากกันบอกยายหน่อยค่ะว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ปลูกว่านงาช้างไว้ที่โต๊ะทำงาน ที่บ้านหรือที่ห้องนอน คอมเมนต์แนวความคิดไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ยายมีเรื่องดีๆมานำเสนอในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้ ยายขอบคุณและสวัสดีค่ะ